ใครไม่เคยเห็นต้นเมเปิ้ลนะครับ นี่ครับ นี่ก็บอกว่า ที่ภูกระดึงนะฮะ แล้วก็แดงทั้งต้นนะครับ ตอนนี้ ตรงข้างๆบ้านกุหลาบขาวนี่เองนะฮะ ตรงศูนย์อุทยานแห่งชาติภูกระดึง เดี๋ยวพาเข้าไปดูใกล้ๆ นะครับ ใบเมเปิ้ลที่แดงแบบแดงทั้งต้นเลยนะ ใบมันก็เป็นแบบนี้ ลำต้นมันนะ นี่ให้ดูต้นมันนิดนึง ต้นมันเป็นแบบนี้